สำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการเข้าใช้งาน Google Meet ในโน้ตบุ๊กนะคะสำหรับนักเรียน เมื่อนักเรียนนะคะ คลิกที่ลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ ก็จะเจอหน้าต่างนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ลงชื่อเข้าใช้งาน Google ให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อลงชื่อเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมายังหน้าต่างนี้ค่ะ หน้าต่างเด้งขึ้นมานะคะว่า อนุญาตให้ Meet ใช้กล้องและไมโครโฟนหรือไม่ ให้กดอนุญาตค่ะ ปุ่มนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดไมค์ ปุ่มที่2นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดกล้องค่ะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ ทางด้านขวามือ จะเป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนพื้นหลังค่ะ เราสามารถเลือกใช้พื้นหลังตามที่นักเรียนต้องการได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ กดขอเข้าร่วมตรงนี้ค่ะ เมื่อกดขอเข้าร่วมแล้วนะคะ ก็จะรอให้คุณครูนะคะ รับเข้าห้องเรียนค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเข้ามายังห้องเรียนนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถแสดง layout แบบเรียงชิดติดกันได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ส่วนรหัสตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรหัสสำหรับเข้าใช้งาน Google Meet ด้วยรหัสผ่านค่ะ ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไมค์เปิดปิดกล้อง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มสำหรับนำเสนอ เราสามารถนำเสนอหน้าจอของเราได้ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 ลักษณะค่ะ คือแบบทั้งหน้าจอ แบบหน้าต่าง แล้วก็แบบแถบค่ะ เดี๋ยวครูจะสาธิตการใช้แบบแถบนะคะ ให้นักเรียนนะคะ คลิกเข้าไปที่แถบตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะมีให้เลือกค่ะ ว่าเราจะแชร์หน้าต่างไหน เดี๋ยวครูยกตัวอย่างหน้าต่างนี้นะคะ กดแชร์เลยค่ะ หน้าต่างของเราที่แชร์นะคะ ก็จะขึ้นมายังหน้าจอของเพื่อน เพื่อนก็จะเห็นหน้าต่างของเรา แบบนี้ค่ะ เมื่อเราต้องการหยุดการแชร์นะคะ ให้กดปุ่มตรงนี้ค่ะ หยุด เราก็จะกลับมายังหน้าต่างห้องเรียนของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นปุ่มรายละเอียดการประชุมนะคะ ก็จะมีลิงก์นะคะสำหรับการเข้าประชุม ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงจำนวนนักเรียนนะคะ ที่เข้าห้องเรียน ปุ่มต่อมานะคะ จะเป็นปุ่มแชทค่ะ เราสามารถแชทได้เลยนะคะ พิมพ์ข้อความตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มกิจกรรม เราสามารถใช้ไวท์บอร์ดตรงนี้ได้ค่ะ กดคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีการเริ่มไวท์บอร์ดใหม่แบบนี้ค่ะ ไวท์บอร์ดของเรานะคะ ก็จะแสดงหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราสามารถแชร์ไวท์บอร์ดได้นะคะ โดยการกดที่ปุ่มนำเสนอตรงนี้ค่ะ เลือกแท็บแบบนี้นะคะ แล้วเลือกหน้าต่างไวท์บอร์ดตรงนี้ค่ะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ไวท์บอร์ดของเรานะคะ ก็จะมายังหน้าต่างห้องเรียนของเราแบบนี้ค่ะ เราสามารถเขียนข้อความอะไรก็ได้นะคะ หรือวาดรูปอะไรก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะมาขึ้นที่หน้าต่างห้องเรียนของเรา เมื่อเราต้องการหยุดใช้งานไวท์บอร์ดนะคะ เราก็สามารถกดหยุดตรงนี้ค่ะ ก็จะกลับมายังห้องเรียนของเราเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราเรียนจบคลาสแล้วนะคะ แล้วก็สามารถกดปุ่มออกตรงนี้ได้ค่ะ จะเป็นปุ่มออกจากการโทรค่ะ ตรงนี้เราสามารถกดได้เลยนะคะ เมื่อกดออกแล้วนะคะ ก็จะมายังหน้าต่างคุณออกจากการประชุมแล้วนะคะ จะมีปุ่มตรงนี้เป็นการเข้าร่วมใหม่นะคะ เพื่อกลับไปยังห้องเรียนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอห้องเรียนห้องเดิมของเราค่ะ หากไม่ต้องการเข้าเรียนแล้วนะคะ เราสามารถกดออกจากโปรแกรมได้เลยค่ะสำหรับการใช้งานโปรแกรม Google Meet ในมือถือนะคะ เราสามารถโหลดแอป Google Meet นะคะ ได้จาก Play Store เลยค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Google Meet ค่ะ เรานะคะสามารถกดติดตั้งได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเปิดโปรแกรม Google Meet ได้เลยค่ะ การใช้งานในมือถือนะคะ ก็จะคล้ายกับการใช้งานในเครื่องคอมพิวเตอร์เลยค่ะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดกล้อง เปิดปิดเสียง ส่วนปุ่มจุด3จุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆ ค่ะ ที่คล้ายกับการทำงานในเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ จะมีปุ่มสำหรับพิมพ์ข้อความ การแชร์ การแสดงคำบรรยาย การรายงานปัญหา การตั้งค่าต่างๆ แบบนี้ค่ะ เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อออกจากห้องเรียนได้ค่ะ ค่ะสำหรับการสาธิตวิธีการใช้งาน Google Meet สำหรับนักเรียนนะคะ ก็จะมีวิธีการเข้าใช้งานเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ